วันนี้ผมจะมาเป็นคนส่งเค้กแบบชิวๆนะครับ กับ Don't Drop the Cake นะครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรครับ กดเลยครับ New Game มีให้เลือกความยาก อย่างผมต้อง normal ธรรมดาไปครับ จะเป็นยังไง ถ้าคุณ ทำเค้กตกคุณก็จะตาย Don't drop the cake W A S T O ไปฮะ เอ้ย จะทำให้เราตายหรือเปล่า โอ้ ต้องประคองเค้กไปเรื่อยๆ ให้ถึงห้องลูกค้าใช่ไหม จะมีอะไรเกิดขึ้นกับเรา เอาเลยละกัน แต่ยังทำอะไรผมไม่ได้ครับ เริ่มแล้ว มันกำลังเริ่มแล้ว มันเป็นความผิดพลาดเพียงเล็กเล็กน้อยๆ นี้เราจะไปกันต่อ โอเค เริ่มที่เดิม ไปครับ ชิวๆไป บังคับเค้กต่อไปเรื่อยๆ ฮึบ มันไม่ยากเท่าไหร่นะ ไม่ยาก เดินชนประตู ไม่เป็นไรครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับผมอยู่แล้ว ไม่มีอะไรใช่ไหมครับ ไม่สนครับ ผมไม่สน ผมไปอย่างเดียว ไม่หันหลัง ไม่อะไรสักอย่าง โอเค ไม่ มันทำอะไรให้ผมตกใจไม่ได้ ไม่มีทางครับ ผม เดิน แล้วทำไมมัน ไม่ครับ ทำอะไรผมไม่ได้ แค่นี้ ไปกันต่อ อุ้ย ไม่มีไฟเหรอ ว้าว มันที่ไหนครับเนี่ย มันทำไมมัน อ๋อ มันต้องทรงตัวครับ มันต้องทรงตัว ไปเรื่อยๆ ไปครับ ยาวๆ มันเดินช้าจัง ไป ไม่ครับ ไม่หวาดหวั่น ไปเรื่อยๆ ไป มันช้าจัดเลยฮะ และผมก็เดินมาถึง จุดหมายปลายทาง มืดอีกแล้ว โอ้วิ่ง อะไร อะไร คืออะไรเอ่ย ให้เข้าห้องหรือเปล่า ไม่รู้เนี่ยเหมือนกัน น่าจะใช่ เอ้ยพัน ล็อก ล็อก ไปหรือยัง อันนี้คือไปหรือยัง อุ้ยจะตกอีกแล้ว โอเค ไปกันต่อ เขาบอกไม่รู้ผมตรงไปอย่างเดียว ไม่สำรวจอะไรทั้งนั้น เขาบอกให้เลี้ยวขวา ผมก็จะเลี้ยว ตามทางไปเรื่อยๆ ชิวๆครับ ส่งเค้กแบบชิวๆไป โอ้โห โอเค มี puzzle นิดหน่อย ไปครับ โอเค รีบวิ่งเลย ไม่ว่ายังไงผมก็ต้องไปส่งเค้กให้ลูกค้าให้ได้ ผมไม่ ล็อก โอเค เอาละอุ๊บอุ๊บอุ๊บเกือบ โอเค ผมต้องไปส่งเค้กให้กับลูกค้า ของเราให้ได้ ไปอู้ เดินตามเข้าไป แต่ว่าเราต้องไปเปิดสวิตช์6ไม่ได้ต้องไปฝั่งนี้ ต้องเปิดสวิตช์ โอเค ฟังเสียงครับ มีครับตะกี้ข้างหน้า
Run.
โกย โกย เอ๊ะ ส่งเค้กก็ยากพอแล้ว ไม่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  ไม่ อย่า ไม่มีทาง เราเปิดได้3แล้วนะฮะ ผมจำได้ว่าน่าจะสัก6หรือเปล่า ผมก็จำไม่ได้ว่ามันไปทางไหนต่อ ฝั่งนี้น่าจะมีห้องไหม ไม่มี เฮ้ยนี่มีห้อง ไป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  โอเค ครับ เปิดสวิตช์ที่4แล้วสวิตช์แล้วมาเลย ไปทางนู้นแล้วไปทางไหนต่ออีก อีก2ห้องอยู่ไหน เฮ้ยเจออีก1ห้อง โอเค โอ้ยมาพอดี ตามเสียงหรือเปล่า อีก1ห้องอยู่ทางไหนอ่ะ ทางขวานี้หรือเปล่า เฮ้ยหรือมาแล้ว มาแล้วไปครับซ่อนก่อนล็อก ไปแล้วครับ ลุยต่อ น่าจะฝั่งนู้นหรือเปล่านะที่เราไม่ได้ไป จะเดินกลับมาไหม อย่าเดินกลับมา โอเค ห้องนี้ อันนี้เราน่าจะมาแล้วนะครับ อาจจะอยู่ตรงกลางนี้
Hello.
นี่หรือเปล่า ใช่ อุ๊ ไม่มีอะไร หรือเปล่า มันใช่ห้องนี้ไหม ใช่ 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 สวิตช์สุดท้าย โอเค ไม่ใช่ว่ามันเข้ามาให้เราจูกตรงนี้ มันได้ยินเสียงเลยครับ ทีนี้ทางออก อ๋อ ไปทางนี้ ไปเลย โอเค ผ่านไปอีกหนึ่ง อันนี้เหลืออะไร ไม่เอานะ ทางยาวแบบนี้ ทางยาวแบบนี้ ว้า อะไร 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 ใจเย็น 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 เฮ้ย เอา อะไรอะ อะไร เอ้า ไม่ตกนี่ เอ้า ตกเหรอ ตะกี้ มันยังอยู่ในมือไม่ใช่เหรอครับ อะไรเนี่ย งงๆ ไปครับ เริ่มกันใหม่ ต้องผ่านไปให้ได้ ผมจะต้องส่งเค้ก ให้กับลูกค้า ไป ไป ไม่ตก ห้ามตก มาแล้ว ไป ไป ปึ๊บ โอเค โอ้ จิ้ม อุ๊ย อะไรอะ ลูกค้าเราหรือเปล่า เฮ้ย สลามเหรอ อ้ำ
Nope.
ทำไมอ่ะ เอ้า เฮ้ย อะไรอะ แล้วทำไมเมื่อกี้ไม่ให้เค้กลูกค้า ขอบคุณที่เล่น ถ้าคุณอยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ก็ให้แอดไว้ใน wish list นะฮะ สรุปคือเราส่งเค้กให้ ลูกค้าหรือยังครับ ก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเกม Don't Drop the Cake นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ